หยุดเดี๋ยวนี้เลยนะ หลบทางฉันไปเดี๋ยวนี้
โอ้แม่มล้วนลืมดงพี่เป็นตัวโกงน้องนั้นคงรังเกียจ เห็นแชมป์ไม่กล้าเดินเชียร์รังเกียจพี่มากใช่ไหม
หลีกทางฉันไปเดี๋ยวนี้
จะเผาเจ้าเป็นงอนจับน้องเอ๋ยได้ทานของหวานมันเข้าใจ อกเต่งตึงเป็นไตต้องตาต้องใจเธอจ้า
หยุดเดี๋ยวนี้นะ
โอ้ยแม่บุญเกลืออยากจะเชื่อ ตาเลยนะ เธอสวยไม่ธรรมดา อาหารนาปัสสปอร์ต
หลีกทางฉันไปเดี๋ยวนี้
ถ้าหากว่าน้องอโนกลงรักตัวตนน้องเป็น
เฮ้เฮ้
มาให้พี่จูบน้องกอดให้พี่กอดเถิดนะจอมขวัญ
หลบทางฉันไปเดี๋ยวนี้นะ
จะยอมไหมเนี่ย
ฉันไม่ยอม
ถ้าไม่ยอมเฮ้ยลูกน้องเตรียมตัว
อ้า วเฮ้ย ช่วยด้วย
เฮ้ยเอาไปแล้ว
เฮ้ย ช่วยด้วย ช่วยด้วย เฮ้ย
เดี๋ยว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 
ตายซะเลยมั้ยล่ะอ๋อ
ไอเอสมึงจริงจังไป
กูเนี่ย มันน่ะลงจริงจังไป เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว
ตายแล้ว
เจ็บหัวด้วย
เดี๋ยว
เขา
กูหมั่นไส้ตั้งแต่ฉากเมื่อกี้แล้วว่าอยู่คนเดียว ยังไง
เขาไม่ได้ตี
เอาเฮ้ย มึงไม่ใครวะเนี่ยขวางทางไว้จัดการเลย
เนี่ยแฟนกูมึงรู้หรือเปล่า
เฮ้ย มึงปากดีใช่ไหมเดี๋ยวมึงเจอกูแน่
มันปั้มมาเหรอ
ใช่จ้ะช่วยฉันด้วยนะ หมากระเป๋ามันตามฉันมาเนี่ย
เฮ้ยว่ามันใช่ไหม
แกนั่นแหละ
นั่นแน่เล่นลิ้นนะ
ทั้งคู่เลย
พี่จะเอาแน่ใช่ไหมพี่เอส คนอย่างพี่เอสอะสู้มือเปล่าไม่ได้ต้องใช้คาถาครับ
อันนี้
เดี๋ยวคอยดูนะพี่
เอาสักทีสิ ฆ่ามัน
โอ้โหเป่าคาถาใส่กู
ไม่ให้มึงรักมั้ง
จะงัดคาถาทั้งหมด ให้ มันหมดฉบับประเดี๋ยวหนู จะสับให้ เป็นศพ
ระวังตัวนะพี่นะ
กวนตีนซะด้วย
จะงัดคาถาทั้งหมดให้มันหมดฉบับประเดี๋ยวหนู จะสับให้เป็นศพอ่ะเรียกวิญญาณผีที่อยู่ทุกภพพี่นั้นจะเป็นศพหาศอกอาสานะ
แน่
เรียกวิญญาณสิ่ง คุกที่อยู่คาทินเรียกวิญญาณสักกลินดาวร้าย ผีปู่ผีย่าผีตาผียายผีนางผีไหนทางนั้น ปลุกวิญญาณสวรรค์เราเรียกวิญญาณสมิง
เฮ้ย เอาแล้ว
ปลุกวิญญาณสวรรค์เราเรียกวิญญาณสมิง
อย่ายอม
ทำไม
เฮ้ย
เอาแล้วเอาเอาไปไหน
หลบก่อนหลบก่อน ยังไง
ไง
คว้าดาบแล้วก็วิ่ง
มึงเอา
หนีมัน
เฮ้ย
ก็เก่ง
เฮ้ยช้า
โอ้โห
ว่าแล้วไอ้นี่
ไอ้นี่
เฮ้ยมึงมาไล่ป้องเขาได้ยังไงเนี่ย
ไม่อะไรวะ
แฟนกู
โอ้ยนี่แฟนเยอะ
ตัวนะ
ดาวร้ายลูกกตัญญู มาปั้มแฟนกูกากัน
แหมแฟนมึงพูดเต็มปากแฟนเยอะนะมึงไงเอส
กูมีคนเดียว จะขอ ลองลันไล่ล่า อย่าให้คิดอวดดีหรือว่ามีศักดา
เอามา
ลองบอกให้ช้าเลยช่วย
เฮ้ยมาว่ากูช่วย ถุยไอ้เจ้าชู้
กูไม่เจ้าชู้
กูไม่เชื่อมึงหรอก
นอกเรื่องอะเจ้าชู้
เอาแค่มึงยังพูดอีกเหรอ พูดอีกเหรอ
มาว่ากูช่วยอะถุยไอ้เจ้าชู้
ลืมก่อน
ช้าเออเงยช้าเออเงย กูไม่ลืมหรอกกูล็อกไป มาว่ากูช่วยถุยไอ้เจ้าชู้
ตาม
เห็นเห็นกันอยู่ชอบแย่ง
อะไร
ไอ้แชมป์ดาวร้ายที่กำลังไฟแรงขับรถกูก็แซงมึงฉลุย ถ้าเปรียบเป็นรถเฮ้ย กูนี่โคตรน่าจะแรงโคตรจะแรง
ถามหน่อยจะแข่งหรือจะคุย
ปากดีนะมึง
ทำตัวนะจ๊ะ
เฮ้ย ไอ้น้องแฟนน่ะทำไมอยากตายเลยทางเลย
อ้า ว
จะปั้มแฟนกูก็ลองดูได้
เอามา
พี่มะนาว ระวังนะ
เฮ้ย
มาแล้วครับ
เฮ้ยแม่
ครั้งแล้วครั้งแรก
แม่จ๋า เดี๋ยวแม่
แม่
นี่อะไรกันนะลูก
ใจเย็นก่อนสิคะ
ฮะ ไอ้ดำ มึงยังไปยุ่งกับลูกสาวกูอีกเหรอ
เปล่าแม่
ยังไม่เข็ดอีกใช่ไหม
ไม่ได้ยุ่งเลยบอกไปสิพูด
แม่มันเกิดอะไรขึ้น
ฟังวาสนาบ้างสิคะคือว่า พี่บุญนำน่ะเขาช่วยวาสนาเอาไว้ทำไมงั้นเนี่ยวาสนาแย่แน่ๆเลยค่ะ
อะไร ไอ้น้ำนี่นะช่วย
ใช่ค่ะคือว่า
มันเกิดอะไรขึ้นฮะลูก
ระหว่างทางนะวาสนากำลังจะกลับบ้านแล้ววาสนาเจอผู้ชายคนหนึ่งเขาไล่ปั้มเออผู้ชายคนนั้นก็คือเนี่ยไอ้เตี้ยเนี่ยข้างหลังเนี่ย
อืม ไข่เตี้ยวะ
แม่
กูฉีดความสูงมาแล้วนะเนี่ย
จริงๆมันไล่ป้อมมาจริงๆ
ใช่จ้ะ
นี่แม่เข้าใจผิดเหรอลูก
ใช่จ้ะแม่
โอ้ยใครนะมันกล้าดีนะมันทำกับลูกสาวกูเนี่ยฮะไอ้เตี้ย
โอ้โหอีนี่ว่ากูเต็มปากเลย
ยังไงมึงเป็นใครนะฮะเนี่ยมาทำร้ายลูกสาวกูเนี่ยลูกสาวกูมึงรู้จักกูน้อยไปซะแล้ว
อ่า คือว่า
กูนี่คนหญิงตัดทิ้งลำลอยแถวย่านบ้านเนี่ยรู้จักกูดี
เรา จะแนะนำจะแนะนำ
นี่ลูกสาวกูเนี่ยกูเลี้ยงมาเนี่ยยังกับไข่ในหิน
เฮ้ย โอ้โห มึงหยุดให้กูพูดมั้งสิ
ทำไมอ่ะ
พูดมากแล้วฟันไฟหลุด
ไอ้นี่มึงจะว่าไปนะไฟเสน่ห์กูนะ
ไฟหรือเม็ดชาไข่มุกอะ
ตตลกเหรอตลกเหรอ
ฟังให้ดี
ทำไม
เราจะแนะนำตัวให้รู้จัก
เป็นใคร
ฉันเนี่ยไม่ใช่คนธรรมดา
เป็นหมาไง
นี่ หอนโชยนี่
เอ้ ยเป็นใครไม่สำคัญหรอก
ฟังให้จบกัน
ขยันเล่น
เดี๋ยวพรุ่งนี้งานหยุดแล้ว เต็มที่หน่อย
เผื่อจะได้งานอีกสักคืนต่อนะสิ
ฉันแนะนำตัวให้รู้จัก
ทำไม
ฉันเองมีนามว่าราชมานพศรีอนุชาของเสด็จพี่อัตนัย
ไม่ใคร แหม ไม่ต้องเป็นพูดเพื่อแค่ราชโอรส
เป็นเจ้าแห่งแผ่นดินนี้
ฮะ
เป็นเจ้า
เป็นเจ้า
ใช่
ไม่บอกกูล่ะเป็นเจ้าแล้วเนี่ย
เป็นเจ้า
โอ้โหหมดละกู โอ้หมดละกู
อืม มีปล่อยลมด้วยมึง
โอ้ย เออ ขอเดชะฝ่าบาท
นี่นี่ใครเนี่ย
อ่ะ
ชื่ออะไร
คุณหญิงหนอดทิ้งนองหน่อย
คนหญิงหน่อย
ถวายบังกะโลไปค่ะ
ถวายบังคมมาคาโลไปอยู่ทำไมล่ะ
เออคือว่าหม่อมฉันมีตาหามีแววไม่ไม่รู้ว่าพระองค์ท่านที่สูงสง่าราคี
ราศี
ราศี
กูกำลังจะแอคเชียร์มึงนี่ตลกจริงๆ
แหมหม่อมฉันขอประทานอภัยเพคะ
นี่คุณหญิง
เพคะ
บอกตรงๆเลยคนนั้นใครสวยๆอ่ะ คนนั้นน่ะคนนั้นน่ะ
คนไหน
นี่คนที่ชุด
เออข้างหลังอะข้างหลังเหรอ
ไม่ใช่นั่นหลายดอกไม่เอา
ไม่ชอบไง
ไม่ชอบเอาคนเนี้ยใครเนี่ย
อ๋อลูกสาว
ลูกสาว แหมสวยโดนใจ
นี่สวยติดแม่เนี่ย
จริงไหมเนี่ย
ถ้าติดพ่อนี่ขี้เหร่ไปหา
เอางี้ดีกว่าคุณหญิงพูดตรงเลยนะ
ค่ะ
ชอบ
อ่ะอ่ะ
ชอบลูกสาว
เอาธรรมดาโอ้ผู้ชายแถวญาติบ้านนี้ชอบลูกสาวเยอะแยะ
อ้าว พูดตรงๆขอแต่งงานด้วยจะได้ไหม
แม่ไม่ได้แม่จ๋าจะแต่งงานได้ไงก็ผมก็ชอบอยู่
แม่จ๋าแม่จ๋า
แม่ชอบอยู่
มึงไปเป็นลูกกูแต่เมื่อไหร่ไอ้ดำ
เออเด็กผมก็พู มาได้นะแม่แม่จ๋าแม่จ๋า
แม่แต่ผมรักจริงๆรักมานานแล้วด้วย
มึงอะ
นี่แม่รักทุกคนเลยเนี่ย
มารักทุกคน
รักทุกคน
รักทุกคน มึงนี่
มันเถียงไม่ได้มันมองตาเขม่นอยู่
มึงนี่ มึงไม่ใช่ลูกกูนะ
ฮะเอา
มึงมึงก็อีกคนหนึ่ง
เอา
เอาเอาเจ้าแล้วเนี่ย
พระเจ้า
เออคือเมื่อกี้พูดว่าเออชอบลูกสาวของฉัน
ขอแต่งงานด้วยได้ไหม
อุ้ยตายแล้วพระองค์ท่านจะมาพูดแบบนี้ได้ยังไงล่ะเพคะ
ทำไมอ่ะ
ถ้าหม่อมฉันน่ะเป็นถึงคุณหญิงหนอดทิ้งน้องหน่อยถ้าหม่อมฉันน่ะทำแบบนี้อยู่ดีๆก็ยกลูกสาวให้อ่ะมันไม่เป็นการน่าเกลียดหรอกเด็กชาวบ้านชาวช่องอ่ะเขาจะว่าดิฉันนินทาอีฉันน่ะว่าขายลูกกินนะเพคะ
แล้วคุณหญิงเจ้ายังไงบอกมาเลย
แหมพระองค์พระองค์ก็เห็นเห็นอยู่อ่ะว่าลูกสาวของฉันเนี่ยโตเป็นสาวมีหนุ่มๆลุมตอม
อืม เออ
นู่นมีคู่แข่งกับเขาด้วยนะเพคะ
นี่นะ
นู่นไอ้บุญนำไอ้เด็กวัด แต่ว่าหม่อมฉันไม่อยากให้คนอื่นน่ะต้องมานินทาหม่อมฉันเอาเป็นว่านะ
เด็ก เอาไง
หม่อมฉันน่ะไม่อยากเอาเปรียบไอ้นำมึงฟังไว้ดีด้วยนะ
คุณหญิง
หม่อมฉันมีกติกา
กติกาพูดมาเลยตรงๆเพราะว่าถ้าคุณหญิงพูดช้าเนี่ยฉันจะอาบน้ำแล้วนะ
ถ้ารักชอบลูกสาวหม่อมฉันจริงแล้วก็ ภายในเจ็ดวันถ้าหากว่าใครนำทองมาให้หม่อมฉันได้หนึ่งหีบแม่หม่อมฉัน จะยกลูกสาวให้เป็นคู่แต่งงานไปเลย
ตกลงเจ็ดวันเจอกันคุณหญิง
แล้วพี่จะไปหาจากไหนอ่ะ
มันเป็นเด็กวัดมีปัญญาแล้ว
ไม่เท่าไหร่
แม่คะหม่อมฉันรอนะ ไปเตรียมตัวเป็นเมียเจ้าเลยนะพูดอะไรเหรอแม่
หาทองให้ได้ด้วยไอ้หน้าอ่อน
น้อยใจเจ็บใจเออเอยไอ้บุญนำน้อยใจเจ็บใจเออเอยไอ้บุญนำสิ่งที่ต้องทำเอยนำทองมา แม่ทำได้เออ ไม้วิวา แม่ทำได้ เออ ไม้วิวาวาดเอ่ยวาสนาเอ่ยข้าต้องการเจ้ารอข้าข้าจะรีบไปรีบมา